สวัสดีครับทุกคน น้องๆวัยรุ่นที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือกำลังจะเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน น่าจะเคยประสบปัญหานี้ คือยืมเงินตนเองบ่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลย ซึ่งต้นตอของปัญหาคือการใช้เงินเดือนชนเดือน หรือใช้จ่ายเกินรายได้ จนต้องหยิบเงินเก็บมาใช้นั่นเอง คลิปนี้ผมจะมาบอก how to บริหารเงินยังไง ให้เลิกยืมเงินตนเอง รับรองว่าได้ลาออกจากวงการนี้แน่นอนครับ ออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือน ทันทีที่เงินเดือนออก เราต้องตัดออมก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เพื่อฝึกนิสัยการออม และป้องกันการใช้เงินก้อนนี้ สอง บันทึกรายรับรายจ่าย การบันทึกรายรับรายจ่าย จะทำให้เราได้เห็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ว่าเสียไปกับช่องทางไหนบ้าง และหาแนวทางปรับปรุงการใช้จ่ายให้ดีขึ้น สาม จำกัดวงเงินการเปย์ตามใจ ต้องยอมรับว่าน้องๆวัยรุ่นในปัจจุบัน สามารถเก็บเงินได้ยากกว่าในสมัยก่อน เพราะเนื่องจากเทคโนโลยีมีการพัฒนาไปมาก ทำให้เกิดการช้อปปิ้งออนไลน์เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปข้างนอก แต่เราก็สามารถที่จะเสียตังค์ในการช้อปปิ้งออนไลน์ได้ เพราะฉะนั้นการจำกัดวงเงินการเปย์ตามใจ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้กระทบต่อค่าใช้จ่ายในส่วนอื่น ข้อสี่ มองหารายได้ช่องทางที่สองหรือสาม โลกในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และค่าครองชีพก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น การมีรายได้ทางเดียวถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมาก การมองหารายได้ช่องทางที่สองหรือสามจึงมีความสำคัญ เพื่อลดโอกาสในการยืมเงินเก็บของตัวเอง แถมยังมีประโยชน์ในการฝึกทักษะใหม่ๆให้เราอีกด้วย ข้อที่ห้า ยกเลิกสมาชิกที่ไม่ได้ใช้จริง น้องๆบางคนสมัครสมาชิกบริการต่างๆไว้มากมาย เช่น ค่าฟิตเนส หรือค่าสตรีมมิ่งต่างๆ ซึ่งพอถึงเวลาเราอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน จนไม่ได้ใช้บริการเหล่านี้ ถ้าไม่ได้ใช้งานจริงๆ ควรยกเลิกดีกว่า เพื่อเป็นการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และช่วยทำให้เรามีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น สรุปอีกครั้งนะครับ บริหารเงินอย่างไรให้เลิกยืมเงินตัวเอง หนึ่ง ออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือน สอง บันทึกรายรับรายจ่าย สาม จำกัดวงเงินการเปย์ตามใจ สี่ มองหารายได้ช่องทางที่สองหรือสาม ห้า ยกเลิกสมาชิกที่ไม่ได้ใช้จริง เพียงเท่านี้ก็ไม่ทำให้เราไปอยู่ในวังวนของการยืมเงินตนเองจนออกไม่ได้ ทำให้ตนเองลำบากในอนาคต สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง The Money Trick เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีครับ